โยโยโย สวัสดีครับ สมาชิกแฟนเพจคลึงลูกหนัง วันนี้อยู่กับผมเจษฎาเช่นเคยครับ แล้วอย่าลืมว่าเราจะคลึงไปทุกส่วนของกีฬาฟุตบอลด้วยกันนะครับ เหมือนเดิมครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง 100% นะครับวิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้ครับที่ต้องจัดไปนะครับก็คือ LINE แอดของเราครับ @VIPKON ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับมาถึงค่ำคืนวันศุกร์คืนวันนี้ฟุตบอลเยอะมากนะครับคลิปแรกก็จะไล่เรียงตามเวลาไปก่อนเลยครับไปเริ่มที่เวลา 01:30 นนะครับบุนเดสลีกาเยอรมนีนัดที่ 3 ของฤดูกาลครับอูนิโอนเบอร์ลินจะเปิดบ้านเจอกับไมนซ์อูนิโอนเบอร์ลินเนี่ยมี 1 คะแนนจากการเสมอ 1 แพ้ 1 นะครับเกมล่าสุดบุกไปเสมอกลักบักมา 1-1 ครับตัวหลักเหมือนเดิมครับมาคุสอิงวาเซนมารุสเบลเตอร์นะครับข้างหน้าเป็นโตโวอโวนิยี่ครับฝั่งของทีมเยือนอย่างไมนซ์เนี่ยออกสตาร์ทได้แย่นะครับแพ้มา 2 เกมรวดยังไม่มีคะแนนเกมล่าสุดนี่แพ้คาบ้านให้กับสตุตการ์ดมา 1-4 นะครับแต่ก็แนวรับอย่างมูซ่าเนี่ยคาเต้นี่ไปโดนใบแดงแต่ต้นเกมครับทำให้เหลือ 10 คนคืนนี้จะโดนแบนด้วยนะครับตัวหลักจะมีคาริมโอนิซิโวครับข้างหน้าเป็นชองมาเตต้าเล่นกับโรบินควายสั้นครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันเสมอ 1-1 ที่สนามแห่งนี้นะครับแน่นอนก่อนเกมอูนิโอนเบอร์ลินถูกยกให้เหนือกว่าเล็กน้อยในฐานะเจ้าถิ่นนะครับผมมองว่าทรงบอลคู่นี้เป็นบอลออกได้ 3 หน้าครับใกล้เคียงสูสีนะครับส่วนหนึ่งที่ไมนซ์แพ้เละเกมที่แล้วเพราะว่าเหลือ 10 คนด้วยครับเกมนี้พวกเขาคงเน้นกับการมีคะแนนแรกในฤดูกาลนี้ครับดูแล้วศักยภาพโดยรวมไม่เป็นรองเบอร์ลินเลยครับวัดใจไปที่ไมนซ์ซื้อ 2 มุมนะครับจะบุกมาไม่แพ้ไปอย่างน้อยในคืนวันนี้ได้ครับ คู่ต่อมาไปที่เวลา 02:00 ตรงนะครับลีกเอิงฝรั่งเศสนัดที่ 6 ของฤดูกาลครับปารีสแซงต์แชร์กแมงแชมป์เก่าจะเปิดบ้านเจอกับอองเช่ทั้ง 2 ทีมเนี่ยมี 9 คะแนนเท่ากันเป๊ะจากการชนะ 3 แพ้ 2 นะครับเปแอสเชเนี่ยเกมล่าสุดบุกเอาชนะแรงมา 2-0 ครับสภาพทีมคืนวันนี้ตัวเจ็บเพิ่มคืออังเคิลดีมาเรียลงไม่ได้นะครับคาดว่าปาโบซาลาเบียจะเล่นแทนครับที่เหลือจูเลียน ดรักซ์เลอร์เนมาคริยันเอ็มปัปเป้มาโรอีกาดี้นี่พร้อมลงล่าตาข่ายทุกคนครับฝั่งของอองเช่ทีมเยือนเนี่ยเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะแบรสมาได้ 3-2 นะครับมีแปริกคาเปลแองเจโลฟาวกินี่นะครับข้างหน้าเป็นเซฟานบาโฮเคนครับ ฤดูกาลที่แล้วที่สนามแห่งนี้ปาร์คเดอแปลงนะครับเปเชถล่มไป 4-0 นะครับและถ้าพิสถิติดู 9 เกมหลังสุดที่เจอกันไม่ว่าที่ไหนเปเชชนะทุกเกมนะครับดังนั้นก่อนเกมเนี่ยปารีสแซงต์แชร์กแมงถูกยกให้เหนือกว่าครับผมแนะนำให้เชียร์เปเชที่ 2 ประตูครับผมมองว่าวันนี้จัดหนักแน่นะครับเพราะว่าแพ้มาแล้ว 2 เกมครับ2 ประตูยืนพื้นมีแน่ลุ้นเม็ด 3 ครับสบายใจเชียร์ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ ปิดท้ายที่เวลาตี 35ครับไปที่ฟุตบอลลีกของโปรตุเกสนัดที่3นะครับวิคตอเรียกิมาไรส์จะเปิดบ้านเจอกับปากอสเดอเฟอร์ไรราครับกิมาไรส์เนี่ยมี1คะแนนจากการเสมอ1แพ้1นะครับเกมล่าสุดบุกเสมอริโออาฟมา 0-0 ครับตัวหลักก็มีริคาโดกวาเรสมาองเดรนะครับข้างหน้าเป็นมาคัสเอ็ดเวิร์ดฝั่งของทีมเยือนอย่างปากอสเนี่ยก็มี1คะแนนจากการเสมอ1แพ้1ครับเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับสปอร์ติ้งลิสบอนไป 0-2 นะครับมีโคเซ่เฟเรราบูนอสคอตตาดักลาสทังเก้เป็นตัวทีเด็ดนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันวิคตอเรียกิมาไรเอาชนะไปกลับเลยนะครับแน่นอนก่อนเกมกิมาไรถูกยกให้เหนือกว่าผมมองว่าไม่ต้องคิดเยอะเลยครับสถิติค่อนข้างข่มนะครับวิคตอเรียกิมาไรส์จะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูจากทีเด็ดของจอมเก๋าอย่างริคาโดกวาเลสมาด้วยนะครับสรุป3ทีมครับชอบไปที่ไมนซ์ปารีสแซงต์แชร์กแมงและวิคตอเรียกิมาไรส์ครับเหมือนเดิมนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลึงเน้นทีมเดียวครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย
เคยโดนโกงมาเว็บนี้เราไม่โกง SCC เข้ามาเลยคุณต้องโดน มีล้านก็ใส่ล้านมีหลักฐานให้ผมโอน CC 777อยู่ตรง